ปันปันจากคุณพ่อกลับจากอินเดียหรือยังที่ไปบวชที่ไปบวช
อ๋อกลับมาแล้วค่ะกลับมาสักพักแล้วค่ะดังนั้นหนูขอชี้แจงเรื่องอีกอย่างนะคะ คือที่ตอนนั้นหนูไปพูดว่าคุณพ่อเนี่ยหนีโลกไปบวชเนี่ยไม่ใช่คือหนูพูดเล่นๆเพราะตอนนั้นหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าหนูไปถามแม่แล้วคือหลวงปู่อะค่ะหลวงปู่ที่หนูชอบไปวัด มหาวัดพระธาตุศรีจอมทองที่เชียงใหม่อะค่ะก็หลวงปู่อะท่านไปอยู่ที่อินเดียแล้วก็ชวนพ่อไปบวช ใต้ต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าบวชนะคะใช่
ไม่ได้ว่าหนีปัญหาไม่
ไม่ใช่คือพ่อใช่พ่อก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะไปใช่ก็เลยไปค่ะไม่ได้หนีโลกแต่อย่างใดนะคะหนูขอโทษที่พูดไปกันหนูแบบเล่น
วันคะ
บวชกี่วัน
ๆน่าจะประมาณ10 วันค่ะ
แล้วกลับมาหนูถามคุณพ่อบ้างไหมคะว่าเป็นไง
โอ้ยพ่อบ่นเรื่องหิวอย่างเดียวเลยค่ะบอกว่า คือพระเนี่ยคือฉันอาหารหลังเที่ยงไม่ได้แล้วพ่อบอกว่าอาหารไม่ค่อยอร่อยก็กินได้แค่แบบช้อนสองช้อนอะไรเงี้ยหลังเที่ยงก็กินไม่ได้แล้วก็หิวมากบ่นให้หนูฟังก็แบบโอ้ยพ่อหิวมากเลยอยู่ที่นั่นเลยอย่างเงี้ย
แล้วเขาไปบวชมาเขาเอาคำสอนอะไรมาสอนเราบ้างคะ
พ่อ
ไม่เรียกวัดเรียกว่าขนาด
จริงๆ จริงๆพ่อหนูเขาก็คงรู้อยู่แล้วว่าหนูฟังเรื่องพวกนี้มาเยอะจากแม่แล้วอะไรเงี้ยหนูไปวัดบ่อยอยู่แล้วแม่หนูเป็นคนที่เข้าถึงทางธรรมขั้นสูงสุดแล้วค่ะเขาก็คงไม่ต้องมาสอนอะไรซ้ำๆแล้วเพราะหนูก็รู้หมดแล้ว
มีโอกาสจะเดินทางไปกับคุณพ่อ
อีกรอบหนึ่งไหม
อะไรอย่างนี้
อ๋อตอนนั้นไม่ได้ไปค่ะช่วงนี้งานเยอะมากแล้วก็ติดเรียนด้วยสอบด้วย
แฟชั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ summer
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีชุดว่ายน้ำนะคะถึงมีหนูก็คงไม่รับอะค่ะ
มีอะไรติดต่อมาไหมครับ summer นี้
ไม่มีค่ะไม่มีพวกชุดหวือหวาแน่นอนค่ะ
มีแบบใสๆติดต่อเข้ามา
ใช่คาดว่านะคะ
คือถ้าติดต่อเข้ามาก็ยังไม่พร้อมที่จะ
ค่ะ ใช่ไม่พอเพราะว่า หนูยังอายุแบบไม่ถึง20นะคะให้หนูถ่ายรูปโป๊ก็ยังไม่ใช่นะคะ
อาจจะเป็นแนวใสๆอะไรอย่างนี้ไหมคะสปอร์ตสปอร์ต
อ๋ออันนั้นก็ต้องลองดูอีกทีค่ะถ้าเกิดว่ามีค่ะ
จริงๆเราไม่มั่นใจหุ่นเราตรงไหนหรือว่า
ค่ะไม่มั่นหนูก็คงไม่มั่นนะคะหนูก็มีพุงอยู่นะคะหนูก็ไม่ใช่ผู้หญิงหน้าท้องเรียบแบนนะคะหนูกินเยอะมีพุง
คุณพ่อห่วงความปันปัน
ค่ะ
พ่อห่วงไหมคะ
พ่อห่วงโอ้ยห่วงอยู่แล้วค่ะพ่อหนูแบบ ก็เป็นลูกสาวคนเล็กนะลูกสาวคนเล็กด้วยเขาก็ต้องห่วงเราเป็นธรรมดาค่ะ
ถ้าจะรับงานอะไรพวกนี้ต้องสกรีนคุณพ่อต้องสกรีนก่อนเลยใช่ไหมครับ
จริงๆคุณพ่อจะไม่ค่อยมายุ่งอะไรกับเรื่องงานเท่าไหร่คือทางคุณแม่ก็จะสกรีนให้อยู่แล้วทางต้นสังกัดเนี่ยทางนาดาวก็ต้องสกรีนให้อยู่แล้วค่ะเขาก็คงไม่ปล่อยให้แบบหนูไปแบบถ่ายอะไรไม่ดีอยู่แล้วค่ะ